ครับกราบขอบพระคุณทุกความรักความแพงจากพี่จากน้องที่มีให้กับศิลปินวนาครับห่อนไหลจนว่ายางออก
เอานกบ่ได้หนีพี่น้องเด้อนะครับนกบ่ได้หนีถ้านกลง
แป๊บนึงครับ
ขอ1 นาทีนกลงมาหาไม่นะครับนกลงมาไทยน้ำไม่ยาป่าไปใส ขอบอกกับพี่น้องจากนาทีหนึ่งกันแล้วกันครับเอาก่อนอื่น10 นิ้วของผมผู้นำทีมงานหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรครับขอกราบนมัสการนะครับพระเดชพระคุณเจ้าพระภิกษุสงฆ์สามเณรทุกรูปทุกนามครับขอกราบเรียนคณะกรรมการการจัดงานบว่าสิเป็นท่านนายอำเภอครับท่านนายกนะครับผมท่านสจสวนะครับผมท่านผู้ใหญ่บ้านท่านกำนันนะครับแล้วก็พี่ๆเจ้าหน้าที่ที่มาดูแลความสงบไปพี่น้องเมืองหมอลำในค่ำคืนนี้และที่สำคัญครับขอกราบลงแทบตักพี่น้องชาวบ้านหนองไข่นกที่น่ารักสักคนครับ พี่น้องหนองไข่นกนะครับพี่น้องนะครับผมชาวอุบลราชธานีอาจจะมีหมอลำหลายๆวงในดวงใจนะครับอาจจะมีศิลปินหลายๆท่านในใจอยู่แล้วครับหมอลำเสียงวิหคขอเป็นแค่เศษเสี้ยวเดียวครับอยู่ในดวงใจของพี่ของน้องฝากสนับสนุนฝากเป็นลูกไส้พี่น้องหนองไข่นกอีกจากคณะหนึ่งนะแม่เด้อนะครับผมมีการมีงานอย่าลืมให้นกกับทีมงานเสียงวิหคเดินมาหลับใส่มื้อนี้กราบขอบพระคุณหลายๆโอกาสอันยิ่งใหญ่ครับให้นกกับทีมงานเดินมานะครับร่วมสมโภชในงานอันยิ่งใหญ่ครับพี่น้องได้มาสั่งซื้อเสียงฝากผลงานกับพี่กับน้องครับหลายครั้งหลายหนผ่านไปผ่านมาตั้งแต่สมัยอยู่กับคุณพ่อระเบียบวัฒนศิลป์ครับก็ได้มาเพิ่งใบบุญนะครับกินข้าวกินน้ำนะครับผมอาศัยพี่น้องชาวอุบล นะครับพี่น้องก็ให้การตอบรับนะครับเมตตานกมาตลอดจนมาฮอดตอนนี้ได้มาตั้งวงของเจ้าของครับพี่น้องอุบลราชธานีแต่ยังบ่ถิ่มบ่ป๋านะครับงานอุบลนะครับปีนี้หลายกว่าทุกๆจังหวัดครับสวดๆให้เจ้าของในพี่น้องเอ้ยครับผมขอบพระคุณพี่น้องหลายๆแล้วก็ขอบคุณแม่เปิ้ลด้วยนะครับ คุณแม่ของนกพงศกรครับสนับสนุนลูกไส้ตั้งแต่บอกง่ายๆตั้งแต่บ่ท่านเกิดนะครับตอนนี้เป็นเต้าแล้วแม่ก็ยังให้การสนับสนุนลูกเจ้าครับขอบคุณคุณแม่มากๆเอาวันนี้นะครับผม บ่หลายอย่างทางละเอียด
แป๊บนึงขออนุญาตประกาศแป๊บนึง
เอาประกาศ
โทรศัพท์นะครับ Oppo นะครับเขียนสีกระมุยกระไม
สียังครับ
สีกระมุยกระไมครับมันบ่มีสีที่มาบ่งชัดนะครับ
อันบ่เป็นสีกระมุยกระไมพี่น้อง
สีอย่างสนา
เคสใสครับ เคสใสตะวากับผ่านการใส่งานมาหลายครั้งแล้วนะครับมันเลยเป็น บ่ใสปันไดนะครับผม รูปหน้าจอนะครับผมโอ้ก็สิเป็นคณะกรรมการอยู่ที่ผมว่า
แอนบอล
เด็กหน่อย3 คนนะครับยืนถือนมไทยดูนะครับพี่พออยู่ข้างหลังนะครับผม ยี่ห้อยังไง
Oppo ครับผม
ยี่ห้อ Oppo นะครับผมสามารถเอารหัสมากดรับได้หน้าเวทีตอนนี้นะครับถ้าได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์ก็ไปรับหลังเวทีได้เลยนะครับมื้อนี้ไอเอก
ครับผม
เขามีนางเอกมาเดี๋ยวลงมาอยู่แป๊บเดียวแป๊บเดียว